สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคน มื้อนี้บ่ Hieng จะมาอัปเดตอาการคนเจ็บทั้งสี่คนและก็สิมาเล่า ว่าอุบัติเหตุมันเกิดจากหยังเป็นหยังคือเกิด คือไปตามเอาข่าวนั่นนี่ก็ในคลิปนี้เฮาสิอัปเดตให้รายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นำกัน คือตอนนี้เฮาก็ บ่ Hieng น่ะลงมาสะหวันนะเขตแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ตอนเช้าเมื่อวานนี้แต่เมื่อวานนี้ก็แบบ เวียกงานผู้เดียวบ่ Hieng แล่นใต้แล่นเหนือแล่นนั่นแล่นนี่ว่าทั้งสี่คนนะเขาอยู่คนละห้องสี่คนสี่ห้อง แล่นแบบมันสับสนแน่นะเมื่อวานนี้นั้น มื้อซืนนี้ก็กินข้าวคาบเดียวตอน แปดเก้าโมงแลงและเมื่อวานนี้ก็กินข้าวคาบเดียวในตอน แปดเก้าโมงแลงนอนคืนนี้จน สิบสองโมงกลางคืนเออสองโมงกลางคืนจึงได้นอน ตื่นมาเมื่อเช้านี้ก็แล่นเวียกแล่นงานหลายอย่างนี่แหละ แต่ตอนนี้คือสองคนนั้นมีข่าวดีแล้วเพิ่นได้ เมื่อบ้านแล้ว ดีเรียบร้อยแล้วอีกสองคนนี่ก็ หนักเติบนะ คอยเบิ่งสถานการณ์สองคนนี้ก่อน แต่มื้อนี้ข้อยก็นี่อยู่หน้าโรงหมอ เป็นหยังคือข้อยคือบ่ถ่ายอยู่โรงหมอเพราะว่าอยู่โรงหมอนี่อะคือพยาบาลแพทย์หมอเขาบ่บ่อนุญาตให้ถ่าย เพิ่นคิดว่าเราไปประจานเพิ่นนั่นนี่นะเพิ่นบ่ให้ถ่ายเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายอันใดบ่สะดวกเราก็บ่ถ่ายแต่ก็จะเล่าแบบ เปล่าๆแบบนี้ให้รู้ ตอนนี้ข้อยอยู่แคมป์คลองนะ แคมป์ของตรงข้ามมุกดาหารอืมทะเลมุกดาหาร คือนะวัดภูวัดภูมโนรม นี่คือเขาเจ้าเฮ็ดกันเจือนใหม่ เดี๋ยวบ่ Hieng ก็สิขึ้นไปเล่าให้ฟังบ่อนที่อันมันห่มมันนี่มันแดดแรงตอนนี้นะ อยู่นั่นคือสะพานมิตรภาพลาวสอง ขึ้นไปอันนี้ก็นี่แหละ คร่าวๆประมาณนี้ นี่ก็คือโรงหมอ โรงหมอไปเหี่ยวยาวอยู่ทางนี้ เอาพี่น้องเอ้ยหา หาขี่รถนี่ยืมรถหมู่มานี่ เพราะว่าเราก็บ่จักไผแหน่อยู่พี่นะยืมรถหมู่มา เที่ยวไปรับไปส่งเที่ยวอัน ซื้อน้ำซื้อหมากไม้ไปให้คนเจ็บหั้น สิหาบ่อนอยู่ทางใดโฮมแล้วก็สิเล่า เล่าเรื่องเหตุการณ์และมันเกิดมาจากไส อันค่าปรับถูกเท่าใดคนเจ็บหนักหลายปานใดนั่นก็ พู้นแหละไปทางหน้าบ่ได้ที่ว่าห่มๆบ่เห็นสิจอดรถไว้ แต่ว่ามันก็สิยากนั่นแหละเพราะว่า แดดแรงคันเราอยู่แบบนี้แต่คันอยู่มันห่มติดกับเส้นทางเผชิญรถหลาย โอเคพี่น้องตอนนี้ได้ บรรยากาศดีแล้ว ก็สิมาโอ้ลมกับพี่น้องเลยที่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นนะว่าสาเหตุมันเกิดจากหยัง ที่พวกเรานั่น ตำเอาเข้ารถจักรสองคันคนน่ะสี่คน แต่ว่าเป็นผู้หญิงหมดเลยเบิดสี่คน สองคนน่ะเป็น วัยรุ่น อีกสองคนน่ะเป็นผู้เฒ่าอายุห้าสิบปลายปี ผักขะแยงหอมๆนี่ตอนนี้ตะเวนก็กำลังสิตก ตกดินเรียบร้อยแล้วตะเวน พอดีบ่ Hieng หากลับมาแต่ โรงพยาโรงโรงหมอโรงพยาโรงพยาบาลนะ หากลับไปลมกับเพิ่นเรียบร้อย ก็ มื้อนี้เราก็สิมาเว้าเรื่อง กับประกันภัยปัญหาที่หนึ่งคือประกันภัย ปัญหาที่สองก็ สิเว้าเรื่องกฎหมายลาว อันนี้อันเขาเว้าเบื้องต้นก่อนเขาเว้าคร่าวๆก่อนน่ะนะ แล้วก็สิมาเว้าเรื่องต้นปลายสาเหตุที่ว่ามันเกิด ปัญหาตัวนี้ บางคนก็ยังบ่ฮู้นะเราจะเว้าอาจบ่ละเอียดแน่เราจะเว้าบ่เก่งแต่เราเว้าแบบ อัน ตรงประเด็นสุดๆอะนะ คือวันที่ วันที่หนึ่งเนี่ยแม่น อ้ายนี่เพิ่นแชตมาว่าเพิ่นสิมาเล่นอยู่บ้านเรา ก็คือขึ้นไปเมืองนองพู้นแหละ อ้ายเพิ่นสิขึ้นไปพู้น และ เพิ่นว่าว่าเพิ่นสิขึ้นไปพู้นน่ะวันที่สิบ และให้บ่ Hieng มารับอยู่สะหวันนะเขตนี้ให้มารับเอาเพิ่นหั้น และบัดนี้ บ่ Hieng ว่าวันที่สองนั่นบ่ Hieng สิไปส่งหลานไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ แต่ว่าไปส่งหลานฮอดมุกให้หลานขึ้นรถกรุงเทพเรียบร้อยเลยจึงค่อย กลับมาบ้าน พอดีอ้ายว่าจั่งซั้นนั่น น้องจั่งใดน้องก็สิมา มาไทยแล้วนะมามุกแล้วเป็นหยังคือบ่แวะเล่นนำอ้ายเลย อ้ายอยู่ขอนแก่นนี้แล้วว่าและวันที่สิบ หรือว่าวันที่แปดนี่แหละคันว่าเวียกมันแล้วไวแล้ววันที่แปดคันเวียกมันแล้วช้าแล้ววันที่สิบ แล้วอ้ายสิขึ้นไปบ้านเจ้าคือเพิ่นตั้งใจอยากมาเล่นอยู่บ้านน่ะนะ ก็เลยมีเครื่องของหลายๆอย่างที่เพิ่นเอาไปฝากไปต้อนนั่นฝากลูกฝากหลานฝากน้องฝากนุ่งเครื่องของคือที่เห็นในรถหั้น มันหลายอย่างแน่ เพราะว่าเพิ่นก็ มีเวียกหลายและเพิ่นก็รู้จักคนหลายนะเครื่องของอันอันสิหลายแต่หลักๆก็มีเครื่องเพิ่นนั่นแหละแล้วมีเครื่อง เอฟ ซี ผู้หนึ่งพ่อเพิ่นผู้หนึ่งกับแม่ที่ บ่ Hieng ถ่ายมื้อนั้นหั้นเพิ่นให้ซองธงเป็นเสื้อผ้านั่นแหละให้พ่อพ่อแม่ พอดีอันวันที่แปดตามกำหนดว่าสิข้ามมาลาวยังข้ามมาบ่ได้ญ้อนว่าเวียก มันแล้วช้า จนวันที่เก้าตอนเช้าห้าโมงออกมาจากขอนแก่น มามุกดาหารนี่ เราก็ได้ข้ามมา ข้ามมาอยู่ด่านมิตรภาพ ขัวมิตรภาพ ลาวไทยแห่งที่สองก็คือสะหวันนะเขตมุกดาหาร มาฮอดมุกมาฮอดมาฮอดอันขัวนี่แม่นแปดโมงคืออยู่ด่านอยู่หยังนี่ก็ บ่ได้มีปัญหาหยังทางด่านลาวด่านไทยเอาเครื่องของมาหลายก็บ่มีบ่มีปัญหาหยังญ้อนว่ามันบ่แม่นเครื่องมือหนึ่งมันบ่แม่นเครื่องใหม่ที่จะต้องเสียภาษีและก็บ่แม่นเครื่องกล่องใหญ่เพราะมันเป็นพวกมองพวกทรงเสื้อเป็นมือสองแล้วก็เป็นเกิบมือหนึ่งที่ว่าเพิ่นซื้อมาให้ครอบครัวบ่าว Hieng นี้ อันไผที่บ่ Hieng เอาไปแจกไผที่บ่ Hieng เอาไปให้ไปแบ่งปันก็แล้วแต่บ่ Hieng มันขึ้นกับเรา อันนี้ก็คือความตั้งใจของเพิ่น อันคือเพิ่นลมกับน้องดาแล้วเพราะว่าน้องดาเป็นลูกฮักของเพิ่นเพิ่นเอิ้นน้องดาแนะนำลูกฮัก แต่บ่ Hieng เอิ้นเพิ่นเอิ้นอ้ายเอิ้นอ้ายฮักแบบนี้รู้จักกับเพิ่นแต่รู้จักกับเพิ่นนี่ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละพอดีข้ามมาฮอดอาจหนึ่งนี่คิดว่าเพิ่นก็บ่ชินเส้นทางแน่เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมาลาวอันนี้เฮาเฮาเว้าเดาๆเอานี่คิดว่าหนึ่งนี่มันคือปัญหาเพิ่นบ่ชินนำเส้นทาง เพราะว่าเส้นทางอยู่ประเทศลาวนี่เป็นเส้นทางที่ว่าสองเลนบ่แม่นละสองเลน มันจะมีเส้นสีขาวอยู่วางกลางหั้นและมันบ่มีเลนให้ขับรถจักร อันนี้คือปัญหาหนึ่งแหละ ที่เพิ่นบ่จักนั่นกฎอันจราจร การสัญจรของประเทศลาว เพราะว่าอยู่ไทยน่ะมันจะมีเส้น มันจะมีเส้นเลนรถจักรมาต่างหากอยู่ฝั่งซ้ายซ้ายมือนี่ตามแคมแล้วจะมีเส้นรถใหญ่แล่นกลาง แต่ว่าอยู่ประเทศลาวนี่มันจะมีเส้นสองเลนก็คือจะมีเส้นแบ่งครึ่งอะนะแบ่งกลางเลย แบ่งครึ่งกลางเลย แล้วอันนี้ขับอันนี้อยู่ไทยนะพักขับกำซ้ายบัดนี้อยู่ประเทศลาวขับกำขวาพวงมาลัยกำขวาขับกำขวาบ่แม่นพวงมาลัยอยู่อยู่เบื้องซ้ายขับกำขวาแต่อยู่ไทยนะพวงมาลัยอยู่อันกำขวาขับเลนซ้ายแบบนี้นะนะอันที่ที่ที่บ่บ่เข้าใจกัน อาจสิแม่นเพิ่นบางทีเพิ่นประสบการณ์เรื่องขับรถเพิ่นก็มีหลายหั้นแหละแต่ว่าอุบัติเหตุนี่นะมันมันสิเกิด มันก็มันเกิดมาง่ายอีหลีพี่น้องเอ้ยมันบ่น่าคิดเลยว่ามันสิเกิดเพราะอีกเมืองพีนหาบ้านเฮามันสิบ่ไกลมันสิฮอดแล้วก็ยังบ่แล้วนี่นะก็ยังบ่แล้วก็คือเฮาสิว่าเรื่องนี้แหละการสัญจรนี่เพิ่นอาจสิบ่ชินบ่ชินเส้นทางเพราะว่าเส้นทางบ้านเฮาน่ะมันแคบ และรถใหญ่มันหลาย รถใหญ่นี่ยอมรับว่าหลายหลายแท้หลายว่ามื้อที่เฮาเมื่อไปหั้นหลายฮับหลายให้ลีรถที่ว่าเขาเอิ้นรถแม่ลูกแน่ที่คนส่งเครื่องจากอัน จากย่างกุ้งไปดานังไปเวียดนามพุ่นนั่นน่ะเป็นสายตรงเลยจากขอนแก่นมาไปพุ่นน่ะรถหลายแฮงบางเทื่อนี่เขาขี่ต่อๆกันนี่เป็นสิบก็มีเราเราจะว่าโอ้เฮาสิขับเฮาสิแซงไปกันจั่งใดแต่เพิ่นก็ขับก็เพิ่นบ่ได้ขับประมาทเพิ่นขับอย่างสติอย่างระมัดระวังถือว่าอ้ายเพิ่นก็เรื่องเส้นทางเพิ่นบ่ชินก็เพิ่นก็ยอมรับ เรื่องเพิ่นตำคนเฮ็ดผิดก็เพิ่นก็ยอมรับแล้วก็รับผิดชอบพร้อม ก็คือวันเสาร์นี่แม่นบ่แม่นเสาร์วานนี้นะคือแบบเกิดอุบัติเหตุแม่นมื้อวันที่เก้าเวลาก็เวลาหนึ่งโมงหรือว่าบ่ายหนึ่งน่ะหนึ่งโมงหรือว่าสิบสามโมงประมาณสิบปลายนาทีนี่หนึ่งโมงประมาณสิบปลายนาทีนี่เกิดอุบัติเหตุอยู่จุดใจกลางของเมืองพีน อันเพิ่นนั่นคือแบบมันมันเป็นถนนแบบนี้เส้นทางแบบนี้นี่ แล้วมันมีรถที่รถใหญ่ๆนะมาทางนี้แล้วเราไปเห็นรถตัวนี้เราสิตกใจรถตัวนี้เพราะว่ามันต้นคุมตึงๆแล้วเพิ่นสิตกใจ แล้วเพิ่นมา มาแบบหักพวงมาลัยมาทาง อันขวามือปกติอะไรแต่ว่าเพิ่นน่ะลืมลืมเบิ่งรถทางหน้านะบ่ทันเห็นรถทางหน้าสองคันรถจักรแล้วไปตำเอารถ เว็บลอยบัดนี้เว็บลอยน่ะไปตำเอารถคลิกแบบนี้นะแต่ว่าตำคนน่ะบ่ได้ตำตำรถ พอดีคนน่ะพุ่งออกตามที่เห็นในภาพ แต่บ่ Hieng ก็บ่ได้สนใจว่าเออต้องเฮาต้องได้ถ่ายภาพเฮาต้องได้ถ่ายคนเจ็บเฮาต้องถ่ายคนนอนก่อน เพราะว่าหยัง ตอนน่ะตอนนั้นน่ะบ่ Hieng แบบอยากขาดสติแล้ว มีแต่ลงจากรถกับอ้ายเพิ่นสองคนนั่นแล่นอ้ายเพิ่นกับบ่ Hieng นี่แล่นไปอุ้มเอาคนที่ว่าเพิ่นนอนแบบเพิ่นบ่ฮู้เมื่อเพิ่นบ่ฮู้สติอะนะ จนว่าเขาสิว่าบ่รับผิดชอบแต่ก็มีตำรวจเข้าไปถ่ายคลิปถ่ายหยังหลายรูปหลายหยังอยู่ แต่เฮาก็บ่ได้บ่ขอคลิปจากเพิ่นเฮาบ่สนิทกับเพิ่นเฮาก็ถ่ายไว้ไว้และอันที่บ่ประทับใจเพิ่นเว้าว่า ชุมเจ้าขับรถอันใดคือไปตามเอาคนนั่นน่ะ ขับรถบ่เบิ่งบ่คนเขาขี่รถดีๆอยู่คือไปตามเอาเขานั่นน่ะ อันนี้คำเว้าที่เราเว้าแบบเฮ็ดให้เฮานั่นมันท้อใจ เฮากับ หนึ่งคันเฮาตามคนแล้วมันเสียเวลาอันสองมามันก็เสียเงินแม่นบ่พี่น้อง อันนี้มันต้องเสียมันต้องมันสิไปในด้านนี้อยู่แล้ว เรื่องความรับผิดชอบเฮาก็รับผิดชอบสูงอยู่แล้ว แต่เราไปเว้าแบบนี้ว่า ชุมเจ้าขับรถได้คือไปตามเอาคนขับรถคือบ่เบิ่งเฮาก็เบิ่งอย่างสุดใจแหละแต่ว่ามันอุบัติเหตุนี่แบบบ่ Hieng ตอนณตอนนั้นน่ะมันมืดเลย มันบ่เห็นหยังจนมาเห็นรถจ่อๆมาว่าอ้ายว่าอ้ายมีคนทางหน้าเพิ่นก็เหยียบเบรก แต่ว่าใครที่ว่าคนที่ตกทางหน้าน่ะสองคนนั่นพอดีรถ เราเบรกทัน อีกสองคนแม่เฒ่าน่ะไปตกข้างทาง แล้วก็มันถึกหญ้าแบบนี้แหละ ก็ยังโชคดีที่ว่าบ่ทังบ่ถึงบ่ถึงขั้นปั๊มหัวใจ และก็บ่ถึงถึงขั้นว่าแขนขาหักเพียงแบบ อันบาดเจ็บถลอกหน้าเล็กน้อยถลอกหัวเข่าถลอกตีนถลอก ก้น อันบาด นี่บาดหัวบาดนัวหัวโนหัวหยังประมาณนี้แหละ มันก็บ่รุนแรงปานใด อันนี้คือเหตุเบื้องต้น บัดนี้ พอดีเฮาได้อุ้มแม่เฒ่าอันที่ว่าบ่ฮู้เมื่อเข้ามานั่นพอดีสามคนเขาฮู้เมื่อบัดนี้ เขารู้สึกโตเขารู้จักอีกคนหนึ่งที่ว่าเพิ่นบ่ฮู้เมื่อโทรหารถ อันไปส่งไปโรงหมอพอดีเพิ่นฮู้อยู่โรงหมอส่งไปโรงหมอเมืองพีนเบิดสี่คน พอดีฮอดโรงหมอเมืองเมืองพีนแล้ว แล้วก็ อันเขาว่าอยากมามาเอ็กซเรย์มาเอโกเบิ่งย้านว่าแข้งขาหักย้านว่ากระดูกในมันหักย้านช้ำในนั่นนี่ แล้วก็เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายเฮาก็ตามสบายเลยเฮาก็ให้มากวดเบิ่งก็พอดีณคืนนั้นเนี่ยบ่ Hieng บ่ทันได้ลงมาย้อนว่าหนึ่งให้กำลังใจอ้ายเพิ่นที่ว่าเกิดอุบัติเหตุนั้น อันสองมานี่แม่น รถลงมาบ่ทันเพราะว่ามื้อนั้นก็มี ไผเห็นคลิปนั้นก็มีลานจันมานำมานำนะเพราะว่าเอาไปไปเอาลานจันมาอยู่โรงเรียนนั้น ให้ มายามพ่อแม่อยู่บ้าน พอดีอั่น บ่ Hieng ก็โทรหาญาติอยู่บ้านก็บ่ได้อยู่บ้านดอกคนละบ้านแต่ว่าเมืองเดียวกันเมืองนองคือกัน ให้เพิ่นมารับเอา เพิ่นก็มารับแล้วก็ฝากหลานจันมาเมื่อนำเอาเครื่องของเมื่อรถ ดังกล่าวหันเมื่อรถ ญาติผู้มารับหัน แล้วบ่ Hieng ก็นอนกับอ้ายเพิ่นให้กำลังใจอยู่นำกันแล้วจนดึกจนดื่นคืนนั้นก็คันจื่อบ่ผิดแม่นบ่ Hieng นอนหนึ่งโมงกินข้าวแต่คาบเดียว บัดนี้ตอนเช้ามาพอดีบ่ Hieng ก็โอ้ลมกับน้องชายก็คือบ่าวเดือนเป็นน้องชายแท้ๆนี่แหละแล้วก็น้องดาน้องสาวแท้ๆให้บ่าวเดือนกับน้องดาน่ะลงมาอยู่นำอ้ายให้กำลังใจเพิ่นนั่นแหละให้ได้อุบัติเหตุมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องได้ ต้องเฮ็ดได้ก็ต้องมีสติอะนะต้องให้แบบให้กำลังใจกันอ้ายเพิ่นก็บ่อยากให้เกิดทางเราก็บ่อยากให้เกิดแต่ว่ามันเกิดแล้วเราก็ต้องช่วยๆกัน ก็โทรให้บ่าวเดือนกับน้องดานั่นมาอยู่นำเพิ่นหัน มาอยู่เมืองพีนมานอนเมืองพีน บ่ Hieng ก็ลงมาเมื่อวานนี้แล้วบ่เดือนเพิ่นคือแบบบ่ Hieng ลงมาสวรรค์แล้วสองคนเขาก็มาสิทดแทน Hieng บ่บ่ Hieng อยู่หันสองคนน่ะน้องดากับบ่เดือนไปอยู่นำเพิ่นหัน แล้วบ่ Hieng ก็มานอนสวรรค์นี้มื้อนี้เป็นคืนนี้เป็นคืนที่สองเพราะว่าลงมาเช้าวานนี้ แต่พอดีมาฮอดพี่เฮาก็เพื่อแบบเงินเฮาก็บ่มีแน่นะ ยอมรับว่าข้อยบ่มีนำบัญชีข้อยสิกดให้เบิ่งก็ได้ข้อยบ่มีเงินติดโตหยังเลยข้อยก็บ่มีหยังเลยแต่ว่าค่า นับตั้งแต่อ้ายนำมาลาวนั่นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆน่ะข้อยเป็นคนออกก่อน ตอนนั้นเพิ่นบ่ทันเปลี่ยนแต่ว่าคือซื้อเครื่องไปเลาะตลาดไปซื้อเครื่องมื้อนั้นแม่นเงินเพิ่นเบิดเพิ่นได้แลกแล้ว อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ต้อนรับเรามาดีอยู่ลาวเราก็ต้องต้อนรับเพิ่นมาดี บัดนี้อั่น อันคือข้อยลงมาสะหวันนะเขตนี่เพิ่นก็ฝากเงินไว้นำข้อยนี่ติดโตอยู่ สองหมื่น บาท แล้วข้อยก็ได้แลกเอาพอดีเมื่อกี้เมื่อกี้นี้นั่น เมื่อวานนี้กับมื้อนี้ข้อยไปไปทุกครั้งที่ข้อยไปยามคนเจ็บอยู่โรงหมอข้อยจะซื้อหมากไม้คนละโลไปให้ซื้อน้ำ หัวเสือคนละแพ็คไปให้ก็คือเพื่อเฮาก็ถ่อมตนนั่นน่ะหนึ่ง เฮากับคนด้วยกันนั่นน่ะเฮาต้องรับผิดชอบเฮาก็ต้องเบิ่งแยงดูแลเพิ่น take care เพิ่น อันสองมาก็ สิว่าจั่งใดวะข้อยก็เป็นคนเว้าบ่เก่งแน่แต่ก็สิเว้าหลายแน่คลิปนี้อาจสิยืดยาวแต่ว่า ข้อยอยากอธิบายเรื่องให้รายละเอียดให้รู้นะ แต่ตอนนี้ก็คือสิว่าสิเว้าข่าวดีๆผ่านไปอันอันที่ เว้าบ่สุดนะข้อยสิเข้าไปเรื่อง คนเจ็บสี่คนอยู่โรงหมอหั้นที่ข้อยมาดูแลมา take care มาเบิ่งมายามเพิ่นตลอดแต่เมื่อวานนี้แต่เช้าวันนี้จนฮอดตอนนี้สองคนแม่นมีข่าวดี คนหนึ่งแม่นได้เมื่อเมื่อวานนี้แล้วข้อยลงมาฮอดพอดีเพิ่นก็เมื่อ คนที่สองแม่นเมื่อมื้อนี้ และบัดนี้มื้ออื่นก็สิแม่นคนหนึ่งอีกเมื่อเป็นคนที่สาม นี่อีกคนหนึ่งผู้ที่ถลอกหน้านี่ แม่นน่าจะเมื่อ อันนั้นสิดนแน่มันเถอะก็เป็นอาทิตย์อันนี้ก็บ่ฮู้ข่าวๆจังไดก็ยังบ่ฮู้ถ้าเบิ่งก่อนว่า สิจั่งใด บัดนี้เรื่องค่าปรับใหม่แพงบ่เสียให้เจ้าหน้าที่แพงบ่อิหยังนั่นหรือหรือว่ากู้ภัยหยังบ่แม่นประกันภัยหยังเขารับบ่อันนี้ก็สิมาเล่าจุดประเด็นตัวนี้เลย ประกันภัยข้อยก็ข้อยก็ได้เคลียร์แล้วเพราะว่าทุกอย่างอยู่พี่กับอยู่พุ่นแม่นข้อยจะประสานหมดทั้งสองอย่างเลยประสานนำอ้ายอยู่พุ่นให้กำลังใจอ้ายอยู่พุ่นแหละก็ประสานมาหาคนเจ็บทางนี้เว้ากับญาติพี่น้องทั้งสี่คนอยู่พี่มันจะข้อยเป็นคนเฮ็ดหน้าที่เลยเพราะว่าอยู่บ้านเฮาเฮาต้องรับผิดชอบถึงเฮาจะบ่มีเงินมีคำบางทีเงินอาจสิแม่นเงินเพิ่นแต่เฮามีเฮาก็ช่วยกันไปเฮาก็เกรงใจเพิ่นเพิ่นเฮาก็เห็นใจเพิ่นเพิ่นเห็นใจเฮาก็คือข้อยได้คุยเบื้องต้นนี่กับอันได้คุยได้ลมกับประกันภัยแล้วประกันภัยเขาว่า เขาว่าวันค่ารถนี่แม่นเขาซ่อมให้ซ่อมให้หรือว่าซื้อให้ก็ได้แต่ว่ารถนี่แต่ว่าเขาจะรับผิดชอบเพียงรวมสองคันแม่นห้าล้านสองแสนกีบมันบ่ฮอดอันพันบาทซ้ำบัดนี้ค่าค่ายานี่แม่นเพิ่นจะให้คนละล้านแปดล้านแปดนี่มันก็ตกบ่แม่นห้าล้านกีบนี่มันมันนั่นห้าล้านสองนี่มันตกอยู่เท่าใดบ่ฮอดหมื่นเว้าผิดบ่ฮอดหมื่นประมาณหว่าง เจ็ดพัน แปดพัน นี่แหละแล้วบัดนี้คนที่ถูกบาดเจ็บนะประกันภัยเขาจะเสียให้แต่ค่ายาค่ายาให้อันคนเจ็บหันสี่คนคนละล้านแปดแต่ราคานี่บ่เกินล้านแปดต่อคนและว่าถ้าคนใดที่ว่าค่ายา ห้าแสน เขาจะเสียให้ตามนั้นแต่ว่าล่าสุดมันบ่เกินล้านแปดแต่ว่าเขาอิงใส่ตามบิลยาหันคนเจ็บนี่คือเบื้องต้นนี่ประกันภัยว่าบัดนี้บัดนี้เรื่องสิเว้ากับประกันภัยกับเจ้าหน้าที่แม่นให้สี่คนนี่ออกโรงหมอเรียบร้อยแล้วแล้วจึงก็ไปไปรวมกันอยู่ต่อหน้าต่อตากันทั้งสี่ทั้งสามฝ่ายก็คือฝ่ายตำรวจและฝ่ายอันประกันภัยและก็ฝ่ายเฮาผู้เฮ็ดผิดและก็ฝ่ายที่ถูกอันฝ่ายตรงกันข้ามนะฝ่ายที่ถูกเฮาตำมันสี่ฝ่ายว่าผิดมันสี่ฝ่ายแล้วไปรวมหน้ากันก็บ่ฮู้ว่ามื้อนี้เอามื้อมื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อมื้อใดรอท่าที่คนออกจากโรงหมอครบเบิดสี่คนและจึงค่อยไปรวมกันอยู่พุ่นบัดนี้อันคิดว่าเรื่องตัวนี้มันก็สิพ้นผ่านไปไวๆนั่นแหละมันก็สิบ่ยุ่งยากอิหยังหลายแต่ว่าเรื่องเงินนี่แม่นมาก่อนเงินนี่ข้อยคิดว่าระดับแสนบาทนี่ต้องต้องต้องเตรียมไว้ก่อนอันนี้ก็มีแต่อยากเล่าให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับฟังซำนี้ก่อนเพราะว่าเรื่องมันสิยืดยาวไปโพดบางคนก็สิเบิ่งบ่จบบางคนก็สิฟังบ่เข้าใจแต่ว่าอันใดที่ข้อยเว้าผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆข้อยเป็นคนเว้าบ่เก่งบางทีข้อยสิเว้าอาจสิไวฟังบ่ทันบางทีข้อยสิเว้าอาจสิเสียงค่อยลงอาจสิบ่ได้ยินอิหยังก็ไผที่บ่เข้าใจเรื่องใดปัญหาใดก็ต้องขอถามบ่ Hieng ก่อนอนุญาตถามบ่ Hieng ก่อนถามบ่ Hieng ก่อนแชตถาม Facebook ส่วนตัวหรือว่าคอมเมนต์อิหยังก็ถามข้อยก่อนเพราะว่าข้อยก็บางทีข้อยอาจสิบ่มีประสบการณ์เรื่องนี้ข้อยแบบข้อยแบบอันอาจสิแบบ ตอนนี้นะข้อยแบบยังยังแบบเฮ็ดอิหยังหลงๆลืมๆข้อยยังแบบข้อยเมื่อยแน่แต่ละคืนข้อยก็นอนดึกเอ้าพี่น้องเอ้ยไปพ้อกันใน อี พี ต่อไปพุ่นแหละจะอัปเดตอัปเดตเป็นขั้นตอนขั้นตอนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันอืมผักขะแยงงามๆนี่บรรยากาศยามๆแลงๆโอ้ย <laughs> คิดฮอดบ้าน ออกบ้านตั้งแต่วันที่สองตอนนี้บ่ทันได้เมือบ้านเลยสิบมื้อแล้ว